เปิดมูลค่าลุคลิซ่าออกงานที่ไทยเรียบหรูลุคคุณหนูดูแพง รู้ราคามีอึ้ง สนับสนุนหลักแบรนด์นี้ สวัสดีชาวบลิงทุกคนนะคะ ในวันที่ เก้า มกราคมที่ผ่านมาค่ะลิซ่ากับงาน Dentist Special Guest นะคะ ก็มีการจับฉลากผู้โชคดีค่ะ เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเริ่มงาน ลิซ่า Special Guest นะคะ ก็คลิปนี้ค่ะ เราก็มาดูมูลค่าลุคของน้องลิซ่ากันดูบ้าง ลุคของน้องลิซ่านะคะ มากับลุคนี้โอ้โหเรียกได้ว่าสวยนะคะ ลุคคุณหนูเรียบๆแต่โคตรแพงค่ะ กับลุคผมยาวมัดผมครึ่งหัวมีผมหน้าม้า กับสีผมสีดำ ลุคดูดี ดูสวยดูแพงนะคะ หุ่นน้องลิซ่าก็สวยมากๆ ดีมากๆนะคะ ราวกับนางแบบน้องมีการทักทายแฟนคลับนะคะ คือน้องเดินทั่วเวทีเลยค่ะ ในส่วนของทางด้านของ ซี อี โอ ของ Dentist นะคะ มีการมอบยาสีฟันแบบพิเศษนะคะ ที่มีเพชรมากกว่า หนึ่งจุดสอง กะรัตกันเลยทีเดียวค่ะ ให้กับน้องลิซ่า น้องลิซ่าก็บอกว่าไม่กล้าใช้เลยอะไรประมาณนี้แล้วก็จะเก็บใส่ตู้โชว์แทนนะคะ react ของน้องก็คือตาโตอู้หูหนักมากค่ะ
ก็เป็นยาสีฟันที่ถูกต้องนะครับจดทะเบียนอาหารและยาเรียบร้อย นะครับสรรพคุณของ
ลุคของน้องในวันนี้นะคะ ก็เรียบๆแต่โคตรแพงนะคะ ก็ทั้งชุดทั้งลุคการแต่งตัวนะคะ ก็เริ่มจาก เอฟ ดับเบิลยู สองพันยี่สิบสอง นะคะ ชุดนี้ก็ตามที่ทุกคนได้เห็นกันเลยค่ะ มาแบบเซตเดียวกัน ทางเสื้อและกระโปรงนะคะ มาแบบเซตเดียวกันค่ะ เป็นน้ำตาลอ่อนๆนะคะ ทางด้านของรองเท้านะคะ ก็เป็นของ Amina Muaddi ค่ะ ราคาก็แตะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐค่ะ และทางเครื่องประดับนะคะ ก็เป็นของบูการีทั้งเซตเลยนะคะ ทางสร้อยคอค่ะ มูลค่าอยู่ที่ แปดหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ ต่างหูนะคะ ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ แหวนค่ะ ราคาตกอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย ดอลลาร์ค่ะ และแหวนอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ดอลลาร์สหรัฐนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าเป็นเครื่องประดับบูการีมาทั้งเซตนะคะ ทั้งนี้ค่ะ แฟนๆชาวไทยต่างก็ขึ้นแฮชแท็กหลายแท็กด้วยกันค่ะ แฟนๆต่างก็ออกมาชื่นชมนะคะ อวยชมน้องลิซ่ากันอย่างล้นหลามนะคะ ส่วนน้องลิซ่าเองก็น่ารักสดใสค่ะ Energy ไม่มีลดเลยจริงๆค่ะ โบ๊ะบ๊ะหนักมาก entertain เก่งมากๆเลยนะคะ น้องลิซ่าสร้างความสนุก เสียงหัวเราะ สร้างรอยยิ้ม มอบพลังบวกให้กับแฟนๆและผู้ชมเยอะมากๆเลยค่ะ เช่นเคยนะคะ ทุกๆคนก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามค่ะ และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ